สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะคะ ก็ คือเดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่างานเขายิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของแพทเหมือนกันนะคะ ที่แพทมาที่งานนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย คนเยอะมากนะคะ เดี๋ยวไปดูในงานกันว่ามีอะไรบ้าง ของกินเพียบเลย อยากกินมาก อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนขายดี คนเยอะมากเลย โอ้ยราดหน้าน่ากินอ่ะ จ้า ไม่ใช่ราดหน้าจ้า นี่คือกระเพาะปลา อ๋อ มีราดหน้าด้วย ราดหน้า อุ้ยราดหน้ามีกรอบน่ากินมาก กินไหมปลาไข่ กินเรากินก็ซื้อเลย
ยังไม่ยำอีกเหรอ
<laughs> ก๊อฟชอบกินปลาไข่ทอด
กล่องละเท่าไหร่ครับ
อุ้ย ราดหน้าตรงนั้นน่ากินมากเลยอ่ะ
4 วัน 4 งานติดแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ไข่ปลาหมึก ประเด็นนี่คือแบบตรงที่เดินที่มันเป็นงานที่ถ่ายรูปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย มาถึงก็มาถึงแบบเข้ามาตรงที่มีของขายก่อนเลย อยากกินเลยนี่ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนะ
ซื้อแม่ง4ตัวตามหลังมาเลย
อันนี้อร่อย ช็อกโกแลต
ตัวเดินเหนื่อยพักก่อน
ตรงนี้เป็นวงเวียนไม่เป็นไร นี่ไงที่เขาถ่ายรูปกัน
สบายๆครับนั่งกันชิวๆริมน้ำ สบา
ไปนำมา
ยๆนะครับนี่อยากให้ท่านได้พักผ่อนกัน
ค่ะ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเรามาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว อันนี้คือของก๊อฟ งาม <laughs> นี่ไม่หิวใช่ไหม กินไม่รอเลย แหม แล้วก็มาถามเราว่าตายอกตายอยากมาจากไหน
กินตั้งห้าบ้าไปแล้ว
มา ก็ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเหมือนกันไง ก็รอไง
ไม่กินแค่สามเอง
บางคนมาช้า อย่าเห็นสั่งเพิ่มนะ โอเค เดี๋ยวเรากินกัน ไงล่ะ คนห้าว คิดว่าแบบตัวเองกินเผ็ดได้ไง เป็นไงล่ะ ใส่พริกเยอะจัด เกือบกินไม่หมดนะ เผ็ดอะ ตรงนี้เป็นวิววัดด้วยนะ ดูเลย ส่วนมากเขาก็เก็บกันหมดแล้ว เรามาดึกเกินไปนะคะ เพราะว่า หลายๆจุดที่เป็นร้านที่เปิดเขาก็ปิดกันหมดแล้วนะคะ เพราะว่าก็ดึกมากแล้วตอนนี้ 5 ทุ่มครึ่ง ดูท่าทางจะเหนื่อยนะเนี่ย จำไม่ได้เลยว่าเวลามาตอนกลางวันแล้วแบบเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณไหน เขาจัดไฟสวยมาก
น้องคนละ5 ดอกนะน้องทำบุญนะใส่พานนะมีพานอยู่ครับ
ค่ะ กับหยิบให้ค่ะ ที่เราสักการะกันเมื่อสักครู่นะคะ เป็นสมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะคะ ก็ เดี๋ยวจะมีประมาณว่าจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ พี่เขาจะคอย หาธูปหาดอกไม้ ให้เรานะคะ มาสักการะค่ะ แล้วก็ใครที่อยากทำบุญนะคะ ใส่พานได้เลยนะคะ ปัจจัย ทั้งหลายใครอยากทำบุญ วางที่พานที่วางดอกไม้ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ แต่คือแบบเรามาดึกแล้วเนาะ เขาก็แบบจะปิดกันแล้ว ใครอยากมาถ่ายรูปนะคะ มาได้เลย งานยอยศยิ่งฟ้า อยุธยามรดกโลกนะคะ ก็จะจัดขึ้นจนถึงวันที่ 20 ของเดือนนี้นะคะ เดือนธันวาคมนะคะ ใครที่อยากจะมาเนี่ย ก็ยังสามารถมาได้อยู่นะคะ มากันได้เลยค่ะ ก็ เหมือนปีนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง เพราะว่าแพทก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะคะ ก็ ขอถือว่ามาเดิน เล่น มาหาของกิน แล้วก็มาชมงานนะคะ ก็ เขาจัดไฟได้สวยจริงๆนะคะ ขนาดก๊อฟแบบว่า ไม่ค่อยชอบเดินดูอะไรอย่างงี้ ก๊อฟมาเห็นก๊อฟยังบอกว่าไฟสวยเลย
ใช่เปล่า
ลานวัฒนธรรม เดินเข้าไหม
อืม
เฮ้ยเขาเดินไม้ไอ้นั่นอะอยากเดินอะ ลองไหมลองไหม ปากแตกนะ ไม่ลองเหรอเขาเรียกอะไรไม้ถกเถกหรืออะไรสักอย่างอะ
เลือกดี
นะคะเขาจะมีคนแบบใช้ไม้ถกเถก แบบเหมือนมีให้เล่นอะแบบของโบราณอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไฟตามต้นไม้อย่างงี้สวยมากเลย
ใช่
เคยเห็นควายจัดฟันไหม <laughs> ควายเผือกจัดฟันด้วย อันนี้ควายดำยิงฟัน
วันนี้ ฟันดี
อย่าไปจับเขา ไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้ฟันดี
นี่ดูน้อง อันนี้ก็มาช้อปปิ้ง ดูเสื้อผ้านะ แล้วก็ได้ของกินมา <laughs> สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
โอเค เดี๋ยวขอกินสตรอเบอรี่ก่อน
แต่ก็ว่าควรกลับเถอะเดินมาไกลแล้ว
มันจะไปสุดที่ตรงไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เดี๋ยวเราจะ กลับบ้านกันละ คือเหมือนมารอบนี้คือถ่ายอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเลย เพราะว่ามัวแต่ดูของเลือกของแล้วก็แบบเดินไปกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันเลยแบบได้อะไรไม่เยอะนะคะ แล้วคือตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยว่าเนี่ยยืนอยู่ที่ตรงไหนจุดไหนแล้วจะกลับบ้านทางไหนก็ยังไม่รู้เลย ขำละ
กำลังหลงทิศ
นี่คือ Navigator
ออกไปได้ปะมองเห็นไหม
มันก็คงมีถนนนั่นแหละ
ไม่รู้ว่ามีถนนเดี๋ยวมันปิดอย่างนี้ไง
คิดว่าฝั่งนี้น่าจะเป็นถนนแต่ฝั่งนี้น่าจะเป็นตลาด ก็เดี๋ยวยังไงเรากลับบ้านกันแล้วค่ะ ก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะคะ ก็
เลี้ยวขวามองเห็นแล้วขวา
<laughs> อะไรนะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ก็ยังไงก็อย่าลืมว่างานนี้มีถึงวันที่ 20 ธันวาคมนะคะ มาได้ค่ะ มีของกินเยอะแยะที่ถ่ายรูปสวยๆ ของราคาถูกด้วย มาดู ของราคาถูกนี่หมายถึงแบบว่าเสื้อผ้าบางอย่างอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าอาหารบางอย่างเนี่ยเมื่อกี้พัดซื้อมะพร้าวถอดเสื้อมาโดนไปลูกละ60นะคะ ถ้าซื้อที่ปทุมนี่ ลูกละ40แต่ตอนไปซื้อที่น่านลูกละ20เองนะ โอเค ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย